หัวใจ เพราะ
โลโลได้ยินเปล่า
ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร
โอเค อันนี้พี่จะ stream ใน TikTok ใช่เอ้ยใน YouTube ใช่ปะ
เธอ เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจ ว่าฉันรักเธอมากเท่าไร หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
ครับ
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ
ไหนอะ
มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสีห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ
ส่งใจให้ไปก่อนนะครับอู้คนรัว
เธอคนเดียวในหัวใจ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเต้นรัวฉันไม่กลัว ไม่ว่าเจอเรื่องอะไร
ๆอืม
ฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น
เอ้าพี่อะไรตกวะ อ๋อ
หัวใจ เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร
อ๋อพี่ไม่ทัน
หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจ
อ๋อโอ้ย
ว่าฉันรักเธอมากเท่าไร
พี่อะไรตก
หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคน
เออนะเดี๋ยวผมลองทุบสะโพกว่ะ ขึ้น
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้สบตา
ได้ยิน
คล้ายต้องมนต์สะกดวินาทีนั้น เหมือนดังโลกพลันหยุดหมุนทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้ง
ไอ้เหี้ยแม่ง scope มันเท่ว่ะโคตรโกงเลย
ไว้เพียง รอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไร
ว่าทำไมแม่งมองหนมองเห็นผมเต็มเลย
แม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวน
ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันมองเห็นผมได้
กลับมา วน กลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวน
เออโคตรขี้โกงอะ
กลับมา
แล้วก็ scope ระยะไกลเลย
วน กลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง
อะไรพี่
ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป เธอเอ่ยคำในหัวใจ
ก็ว่าอยู่ทำไมมันมองเห็น ได้ scope เดิม work กว่า
คง จะดีไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ
ทำไมได้ยินเสียงแต่ผมว่าไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
ดีไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน
เออ
และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย ฉันจึงวนกลับมา
work กว่า
วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา
ไม่ได้ยินเสียงแต่ผมว่าไม่ได้ยินเสียงพี่เลย เออ
วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป
แป๊บนึงรอฟังก่อน
จะเอ่ยคำในหัวใจ
เหมือน
ถ้าเธอจะเดินออกไป
น่าจะเบานะน่าจะเบา
ห่างออกไป ทิ้งกลับมา
ยืมโทร
วน
ยืมโทรศัพท์แฟน
กลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันยังวน
เออ เนี่ยดังละได้ยินละแต่ว่าไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินเสียงพี่
กลับมา
ใช่แต่ยังไม่ได้ยินเสียงพี่
วน กลับมาที่เดิมที่เธอและฉัน ได้พบเธออีกครั้ง
ยังไม่ได้ยินเสียง
ฉันจึง
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน